พากันเป็นหวัดนะคะ Lite förkyld แต่ลีน่าจะช่วยแม่นะคะ เอาของไปทิ้งค่ะพี่น้องคะ เอาของกล่องพลาสงพลาสติก กานุ่งกาน้ำอะไรอย่างเงี้ยอะไร เอาไปทิ้งค่ะ นะคะ ทำหมูก่อนไว้นะคะพี่น้องแหนมหมูก่อน บ่ได้ใส่หนังค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะทอดกินนะคะหนึ่งเข่าค่ะพี่น้องหนึ่งเข่า แหนมตุ้มเจียวไว้พี่น้องค่ะแหนมตุ้มเจียวก่อนบักใหญ่พี่น้องเบิ่งตำขอมือพุ่นนะ ไม่ใส่หนังหมูค่ะ โอเค เดี๋ยวจะทอดทานกินนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มีข้าวเหนียวนะคะมีข้าวเหนียวมีตำแครอทแล้วก็เป็นแหนมหมูผสมเนื้อนะคะไร้หนังหมูนะคะแม่ต่ายทำเองค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มีถั่วต้มแล้วก็มีน่องไก่นะคะอบกับเอ่อ gräddfil ค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องคะกินข้าวนำแม่ต่ายและลูกนะคะทานง่ายๆด้วยกันค่ะง่ายๆแซ่บๆแบบบานๆเฮานี่แหละค่ะพี่น้องคะมาเด้อค่ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ Idag har vi kanel, namo
อืม แหนมหมู
och vi har
ส้มส้มตำตำแครอท
tamtam carrot,
อืม
lite bönor, gröna bönor och vi har mm, gräddfil och kyckling.
อืม อื ม Bra! Nina? Vad är det då?
Ris.
Ja.
Eh, stark.
Mm, starka. Och där då?
Um, kyckling.
Kyckling där då?
Um, ärtor.
Ja, där då?
Mm. Mamma, mamma stark.
Mamma stark แหนมหมู โอเค Jättebra. Mamma เท น้ำให้นะลูก
Mamma, jag var supertörstig innan.
Evelina.
อ๋อแม่คะหนูหิวน้ำ อ๋อนี่น้ำ
Evelina, det där är tamtam morot.
Kan du ta till det?
อ๋อ
Evelina, det där är tamtam morot.
อ๋อตำตำหมูหรือตำตำแครอทลีน่า
Och, det, och vad heter, vad heter det här?
Det här var hallon och hallon och um,
Jo, Hallontråbär.
hallontransbär, så var det. Mm, jag måste också dricka. Mm. Sen har vi ข้าวเหนียว också.
Jag kan börja med kyckling med gräddfil.
Mm. Mamma kan hjälpa med ข้าวเหนียวเลยลูก
Mamma, jag tycker jag vill ha en halv kyckling.
Wow.
โอเค ลีน่า trött เหรอ
Mm.
อืม
Nej, jag tror då, nej, så då brukar jag inte orka så mycket
Jag är också trött nu.
โอเค โอเค
kyckling.
ตอนนี้เด็กๆไปช่วยแม่ที่ห้องซักผ้าด้วยนะคะ
Han
เราไป ซักผ้ากันมาค่ะ
Gräddfil är gott. Man kan också ha gräddfil.
เหนื่อยๆ หน่อย แล้วก็ทำงานบ้านในบ้านด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ฮอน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  Gräddfil och kycklingklubbor. ไม่ได้
Lite bönor.
Ursäkta. Ja, bönor. Nina, ta ketchup ยังลูก
Jag tycker en halv.
Okej.
En halv cykel.
Den är lite mindre. Den är mindre.
Okej.
Mm. นี่น่าบอกจะเอานิดเดียว
En liten cykling.
Den.
Ja.
Okej. Vill du ha lite sås?
Nej.
Nej, just det, du har ketchup där. Okej, okej. Varsågoda. ส่วนแม่ก็จะมีตำแครอทแล้วก็แหนมหมูนะคะ
Man kan göra så här.
อืม Det är lite olja i kycklingen tror jag. Mm, vad gott det ser ut. Mamma ต้องชิมถั่วด้วย แม่ก็จะกินแหนมหมูนะคะพี่น้องแม่ใจทำเองนะคะ ไม่มีหนังหมูค่ะ อันนี้ทำเองทำประมาณสองสามวันที่แล้วนี่ค่ะพี่น้อง
God.
เอาไว้
God.
ข้างข้างใต้เตานะคะ
God.
อย่างเบนกูดเหรอลูก อร่อยไหม
<laughs> อร่อยไหม
อืมแหนมหมูนี่แม่แต่เอาไปทอดแล้วนะคะ อร่อยไหมลูก
Ja.
อืม อร่อยอ่ะ
God.
อืมแซ่บ
Köp.
อืมเดี๋ยวแม่ชิมockså. Mamma också smaka kyckling. ต้องซิมน้ำบ่ได้บ่ได้ อืมบ่ได้บ่ได้ต้องซิมน้ำแซ่บไม่ดีบ่ลูก
Ja.
อืมอืม ส่วนไก่นี่อบเอาในในตู้ในเตาตู้อบนะคะ I ugnen.
Mm.
Grilla kyckling i ugnen.
Mm.
แหนมหมูผสมเนื้อแม่ต่ายทำเอง ทอดด้วยพี่น้อง
Kan vi skåla?
อืม อืมลีน่าอยากชนชนแก้ว
Okej.
อืม
Skål.
Skål ลูกอืม Skål med turbo. Skål skål allihopa skål ท่านผู้ชมอืม
Skål, Samson.
Idag är vi lite trötta, varit i tvättstuga också.
Mm.
Så har vi städat hemma också.
Mm.
อืมทำหลายอย่างเลยวันนี้ ลงไปห้องซักผ้า แล้วก็ทำความสะอาดใน บ้านด้วยนะคะ
Vilken film är det?
อืมลีน่าบอกว่าบรรยากาศดี และเด็กๆช่วงแม่ต่ายซักผ้า เราก็ไปเตะลูกบอลด้วยนะคะ อืม Vi tog ju med bollen och sparkade också på fotboll.
Och, cyk och cykla.
Fotboll.
อ๋อแล้วก็ไปปั่นจักรยาน
Och cykla.
ลีน่าปั่นจักรยานแอมเป็นสกูตเตอร์วิ่งนะคะ อืมกด
Och jag var närmast för jag vann först.
อืม Ja, just det. Hur lekte vi med spelet med bollen där, ja.
Mm.
Mm. Vad är roligt då?
Mm. Det står den
Mm.
Mm.
som är närmast får vinna.
Ja, just det. แม่ไตเล่นเกมน้ำลูกทำเกมน้ำลูกที่สนามบอลนะคะ คือแบบว่า ตั้งกติกาตรงนี้ เอาลูกบอลไว้ตรงนี้ ส่วนตั้งเขตไว้ตรงนี้ ให้เด็กๆสองคนแม่ไตจะยืนอยู่นี่ ให้เด็กๆสองคน เตะแบบเบาๆ ไม่เตะแรง เพื่อจะให้ลูกบอลมาอยู่ที่ใกล้ๆจุดตรงนี้ประมาณนั้น แล้วก็ดูว่าใคร ใครเตะลูกบอลแบบเบาๆ เข้ามาใกล้อยู่ใกล้ๆตัวกติกาตรงนี้นะคะ เด็กๆสนุกมาก Det var jätteroligt.
Ja.
อืม
Mm.
Jag vann efter dig.
อืม ถ่ายคลิปบ่ทันค่ะพี่น้อง โฟกัสที่ลูกเล่นนำลูกพี่น้องค่ะ Det var jätteroligt.
Ja.
Mm.
เดี๋ยวรอบหน้าพี่น้องรอบหน้ามี
Som vi sparkade fotboll
อืม อื ม
efter den där.
อ๋อรอบหน้ามีเวลา
Vänta.
เพราะแม่ใจลงไปซักผ้าแล้วก็วิ่งเล่นนำลูกแล้วก็เขาไปซักผ้าแล้วก็ไปอบผ้าอย่างซี้นะพี่น้อง อืม แต่เด็กๆเขามีความทรงจำแล้วเขามีความสุข อืมแซ่บหลาย
Sablaka.
แซ่บหลายไม่วินนี่นะ
Åh.
Sablaka.
อืมแซ่บหลายครับ อืม <coughs> พอออกไปเล่นข้างนอกเด็กน้อยเขามากับจามจามพี่น้อง แพ้อากาศเนาะ Det regnade när vi sparkade fotboll.
Mm.
Eller hur?
Ja.
Ja, och sen slutar det.
อืม ตอนที่พวกเราเตะลูกบอล ฝนตกลงมาค่ะพี่น้องพอหลังจากนั้นพ่อแม่ตายจะคืนบ้าน แดดกับเขามาบัดนี้ยังว่า <laughs> โอ้
Tror jag vi gick in.
เออที่วียิกเอ็นแม่วินบอกว่าดีแล้วที่เราเข้าไปข้างใน
I tvättstugan.
อืมกระเทียมค่ะพี่น้องกระเทียมกับแหนมหมูอืม
Jag ska ta på mig lite gräddfil.
อืม
Nu tror jag kommer
ทำกินเองหมักกินเองพี่น้อง
älskar gräddfil.
น่าว่า bra แหนมหมูหนังหมูนี่แม่ไต่ไม่ได้ใส่ผงอะไรเลยนะคะ คือ
Är det godaste gräddfil.
อืมทำสูตรบ้านๆของเรานี่แหละ สูตรเราเองอืม
Jaha.
มันมากเลยลูกอืมเนาะแอปตุ้น
Åh.
Ja!
อืม เด็กๆพากันเหนื่อย
Oh,
ทั้งวิ่ง ไปเตะลูกบอลแล้วก็วิ่งเข้าไปซักผ้ากับแม่ด้วยเพราะว่าแม่ไตบ่ได้ปล่อยลูกไว้อยู่คนเดียวแล้วเอาลูกเข้าไปนำขึ้นลงบันไดอะพี่น้องทั้งขึ้นทั้งลงสินะอืม Activity ทุกวัน Activity every day อืม
Oj då.
อืม
Men jag vill se om det finns många ärtor.
อืมว่าไปทิ้งขยงขยะนะทิ้งแทบทุกวันค่ะพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายลงถ่ายรูปหรอกพี่น้องอืม
Wow. Ärtor.
มันเป็นวิถีชีวิตประจำวันของทุกครอบครัวอยู่แล้วค่ะพี่น้องอืมแซ่บๆค่ะพี่น้องแซ่บหลายมาม่าแซ่บหลายลูกเอ้ยแม่วินแพ้เกสรจะ แอมแอมนะเพิ่นจะแสบคอเพิ่นเพิ่นมียาพ่นของเพิ่นอยู่แม่วินนะแม่ตายเช่นกันเด้อค่ะอืมอืม
Mamma, om, om du vill ha någon mer, den och den kan jag ge till dig.
อื ม อืมอืม
Kan jag viska något till dig?
พักไม่กันหนูรักแม่มากที่สุดในโลกและแม่และหนูอยากจะบอกว่าแม่หนูรักมากแม่ที่สุดและมามาแล้วก็ I love you นะคะ
Me too.
อืมอืมแม่ทำอาหารที่อร่อยมากที่สุดสำหรับผมและผมชอบแกรดฟินที่แม่ใส่ในไก่ด้วยอืมแซักมันกระลูกทักมันกระมันนะทักมันกระลูกนะแบบแอตมอลนะลูกแล้วเด็กๆเขาก็ล้างไม้เขาก็จะมาร้อยกินที่ละนิดที่หน่อยพี่น้องคะอืมปั่นข้าวเหนียวแล้วลูกครึ่งฝรั่งเอาปั้นปั้นข้าวเหนียว
Mm. Det ser ut som en nästan som en sashimi.
อืมอืม
Mm, med gräddfil, lite ketchup.
Men ser du vad jag gör?
อืม แบบแบบพี่น้อง
Mm.
ทอดมาสามก่อนอืม
Det här ser, det här ser ut som chilisås.
อ๋อชื่อสมชีเลยสดทอดมาสามก่อนแล้วก็บ่ต้องทอดอีกมีแต่ไปอุ่นเท่านั้นพี่น้องยามหิวก็แค่เอามาอุ่น
Mm.
อืมอันนี้น่าสักชื่อให้มาม่าเหรอ
Ja.
อืมแหลม
Mm. Du kan ta lite sås först.
อืม
I risen. Wee.
อ๋อเอาซอสใส่ข้าวเหนียวแม่สิจ้ำจั่งใดล่ะลูกอืมแล้วแม่ใส่ช้อนเอา
Med. Mer och mer och mer och.
Tack så mycket.
Räcker det så?
Mm, det är bra då.
Jag tror det är lite.
โอเค tack så mycket ลูก Tack så mycket.
Lite ärtor.
โอเคเอาถั่วให้แม่นำ <laughs> โอ้ยเขามันระเหยหมดแล้ว
Och lite mer ris.
อืม Take care แม่ <laughs> แม่มินี่นะอืม
Jag ska på den där risen. Den där risen skalet.
Sked.
Mm.
อืม Det är bra ลูกแม่ไม่นี่นะอืมอืม tack så mycket ลูกอาทิตย์นี้วันหยุดนี่แล้วก็อาทิตย์ที่จะมาแล้วก็อาทิตย์ฮื้อก็แม่ตายก็จะยุ่งแน่จะยากแน่เนาะค่ะเพราะเขาจะมาทำบ้านค่ะพี่น้องมาสองสามวันต่อกันเนาะค่ะแล้วก็เขาก็จะปิดน้ำอหย่างจั่งซี้แน่เพราะเขาจะมา refresh ในห้องครัวแล้วก็มา refresh ในห้องน้ำแล้วก็ที่อาบน้ำด้วยนะคะแล้วเขาจะทำเป็นตึกทีละห้องทีละห้องอะไรประมาณนี้และหลังจากนั้นวันต่อมาเขาก็จะปิดน้ำช่วงประมาณสามโมงเช้าถึงบ่ายสามประมาณนี้แม่ต่ายก็จะบ่มีน้ำนะคะแล้วก็ Tack ลูกเรียบร้อยลูก Tack så mycket แล้วก็อีกสองวันต่อมาอีกแล้วเขาก็จะมาทำอีกก็จะมา refresh อีกแบบนี้นะคะอืม Snabbspolning พี่น้อง snabbspolning
Mm. Så kommer spå med slangen.
อืมแล้วเราต้องเก็บของออกทุกสิ่งทุกอย่างเลย อืม
Och se hur mycket damm det är.
อืม เก็บของออกทุกสิ่งทุกอย่างในห้องครัวและห้องน้ำแล้วก็ที่อาบน้ำด้วยทุกอย่างอ่ะพี่น้องเสื้อผงเสื้อผ้าเครื่องนั้นเครื่องนี้น้ำยงน้ำยาเก็บออกให้หมดเพราะเขาจะมาน้ำเครื่องใหญ่ๆแล้วก็มีสายยางมาใหญ่ๆอย่างประมาณนี้อืมแล้วช่วงเขาทำงานเขาก็ใส่น้ำบ่ได้พี่น้องครับแม่ต่ายก็จะไปใส่น้ำอยู่ห้องซักผ้าช่วงเขาปิดน้ำนะคะอืมแซ่บหลายพี่น้องปาดแหนมหมู
Mamma, jag orkar inte att äta hela kycklingen.
แซ่บค่ะ โอเคแม่คะหนูกินไม่ไหวแล้วโอเคหนูกินไก่ไม่ไหวแล้วกินไก่ไม่ไหวแต่หนูอันปั่นข้าวเหนียวอย่างเดียวฝรั่งเล่า
Och, och jag orkar inte äta gräddfil.
Nej, vad bra. Ni får äta när ni orkar.
Jag orkar ris med kyckling.
แม่ก็สิใส่ ช้อนนี่ละ อืมแซ่บหลายพี่น้อง
Och Franken,
อืม อืม
<clears throat> det finns Eiffeltornet också.
อืม
Vilken fin väder.
Jättefin väder. กินอยู่แบบปัจจุบันของเราไงคะไม่ต้องไปหวังข้างหน้าไม่ต้องไปคิดด้านหลังอยู่แบบปัจจุบันให้มีความสุขนะคะแม่ต่ายคิดแบบนั้นโอเคลูก Skål ลูกแม่จะไปแล้วเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
Skål.
Skål skål sista เผ็ดแล้วพี่น้อง Skål skål
Skål,
Skål,
ท่านผู้
Tappesson.
Tappersson.
ชมแซ่บหลายนี่ก็จะเหลือไว้ใส่กรอกใส่กล่องอ่ะอ๋อเรียบร้อย
Mamma, jag har druckit upp allt.
Jättebra, vill du ha mer dricka?
Nej.
โอเคค่ะพี่น้องคะจังใดจังเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะค่อยเจอกันรอบรอบหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย
Bye bye.